สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี
มีรายงานข่าวนะครับจากทางฝั่งอินโดนีเซียที่มีรายงานว่า Honda เองได้ทำการยุติสายการผลิต Honda Vario 125 หรือว่าที่ทำตลาดในประเทศไทยภายใต้ชื่อ Click 125 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งการหยุดการผลิตครั้งนี้นะครับมีกระแสข่าวว่าจะเป็นการเปิดทางให้กับการมาถึงของโมเดลใหม่ที่มาพร้อมกับขุมกำลังใหม่แบบ ESP Plus 4 วาล์วนั่นเอง จากข้อมูลของทางอีวันบานารันนะครับได้รายงานว่า Vario 125 หรือว่า Click 125 ที่ใช้รหัสการผลิต K60R มีกำลังการผลิตลดลงเรื่อยๆนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และได้ยุติการผลิตเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาแล้ว โดยหลักแล้วนะครับตลาดรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศอินโดนีเซียกำลังอยู่ในช่วงที่ Vario 160 หรือว่า Click 160 กำลังเข้าสู่ตลาด จึงเป็นที่พอจะเข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นการลดกำลังการผลิตโมเดลที่มีขนาดเล็กลงกว่านั่นเอง แต่ว่าการยุติสายการผลิตดื้อๆแบบนี้นะครับคงไม่ใช่เรื่องปกติที่ทางผู้ผลิตเนี่ยจะมายกเลิกผลิตภัณฑ์ที่มียอดจำหน่ายติดท็อป 10 ของบริษัทแบบนี้เฉยๆแน่ๆ โดยไม่มีอะไรมาแทนนะครับ ซึ่งมันก็เลยมาประกอบกับข่าวลือในการพัฒนาโมเดลใหม่ที่เริ่มมีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับนับตั้งแต่การเปิดตัว Click 160 นั่นเองกับ All New Honda Click 125 มีรายงานว่า All New Click 125 นะครับจะมีเครื่องยนต์ชุดใหม่เข้ามาแทนที่ ซึ่งเป็นขุมกำลังชุดเดียวกับที่ติดตั้งอยู่บน HS 125 นะครับที่ทำตลาดในประเทศเวียดนามและก็ทางยุโรป โดยจะมีจุดเด่นที่ระบบวาล์วนะครับจะเพิ่มมาอีก 2 วาล์วรวมเป็น 4 วาล์วนะครับทำให้การต่อรอบเครื่องยนต์นั้นไหลลื่นขึ้นกว่าเดิม และก็ยังมีอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานเชื้อเพลิงที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยครับและก็แน่นอนนะครับว่าการที่กำลังจะเปิดตัว All New Honda Vario หรือว่า Click 125 รุ่นใหม่ที่เป็น ESP Plus นั้น มันก็มีโอกาสสูงมากๆเลยทีเดียวที่ประเทศไทยเราก็จะมีการเปิดตัวด้วยหลังจากนั้นนะครับ หากมีความคืบหน้าเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็ว
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี